งามคักบ่พี่น้องเอ้ย บักสะคอด บักสะคอด โอ้ คุณสะคอดตัวนี้ งามงาม อยู่บ้านนา อยู่บ้านนา อยู่ท้องไร่ท้องนา บ่อึดบ่อยากพี่น้อง มองไปทางใดมีแต่อาหารการกิน งามคัก งึดผู้เฒ่าดูคัก น่ะ งึดผู้เฒ่าดู อันแบบนี้เพิ่น เพิ่นผสมพันธุ์แล้วนี่ เพิ่นจะเสียบกล้วยไว้จั่งซี้ เพิ่นผสมพันธุ์แล้วเพิ่นเสียบกล้วยไว้ เพิ่นก็มัก เอาด้ายไม้ไว้น่ะ ไม้ด้ายไว้น่ะ คนดูนี่บ่คือคนขี้คร้านเนาะพี่น้องเนาะ ดู ดูปลูก ดูใส่ใจ มันก็ได้ มันก็งาม ใส่ใจและใส่ปุ๋ยจ้า อุ้ย มื้อนี้จ้าพี่น้อง ตื่นแต่ตีสามมาผสมพันธุ์ซอยเพิ่นเบิ่งดู กลางเว็นบักเคียๆ กลางคืนบักสะคอด โอ้ย งามคัก งามคักพี่น้องเอ้ย เพิ่นจะแม่นดูแม่นนั่นคักเนาะ เจ้าของบ่ได้เฮ็ดก็ได้มาเฮ็ดนำเพิ่นเบิ่งแหน่ งามให้งามคัก พ่อใหญ่ปอนกับแม่ใหญ่ตุ๋ยเฮ็ด ข้อยก็มาอ่อนซอนของเพิ่น ปะทิโธ คักแหน่คักแหน่คักแหน่เบิ่งแหน่ พู้นน่ะ พู้นน่ะ หน่วยนั่นแฮ่งใหญ่คักพี่น้องเอ้ย เพี้ย เพี้ย อันนี้เขาเอิ้นพันธุ์บักสะคอดพันธุ์โบลิ่งว่าซั่น ป๊าด เฮ็ดได้คักแน่พู้นน่ะ พู้นน่ะ โบลิ่ง โบลิ่งค่ะ สวย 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 สวยงาม งาม งาม อันกลางเว็นข้อยก็ไปบักเคียเคียซอยเพิ่น บาดนี้เพิ่นโทรไปว่ามาซอยเอื้อยแหน่ล่ะ เอื้อยบ่ไหวแล้ว มันงอมแฮงแล้วว่าซั่นพู้นน่ะ ก็ได้มาซอยเพิ่นพี่น้องเอ้ย อ่อนซอนแฮง งามคักงามแน่พู้น บาดนี้ทางนี้ตะเว็นกำลังจะขึ้นจ้า อรุณสวัสดิ์ยามเช้า พู้นน่ะ งามหายงามหึง